เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดสติ๊กเกอร์ตรงล้อนะคะ นี่เราได้เตรียมสติ๊กเกอร์ไว้แล้ว นี่ แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำความสะอาดขอบก่อน นี่ อันนี้ใช้น้ำยาล้างจานผสม แต่เดี๋ยวเราจะเช็ดฝุ่นก่อน เอาก่อนนะคะ ฉีดไปเลย น้ำยาล้างจาน ให้มันไม่มีคราบฝุ่น คราบอะไรทุกอย่าง ให้มันสะอาด เพื่อที่สกอตเทปมันจะได้ติด โอเค เราจะเริ่มติดแล้วนะ ตอนแรกเราก็ต้องเอามาลองทาบก่อน ลองทาบก่อน <laughs> ว่าส่วนนี้มันอยู่ตรงไหน นี่เราจะทาบ อย่างล้อหนึ่งล้อ เราจะแบ่งเป็นสามส่วน โอเค อันนี้เราก็เอาคร่าวๆ เอาคร่าวๆว่าน่าจะต้องประมาณนี้ นี่ นี่สัดส่วนนี่เป็นอย่างนี้ เราก็จะติด เทียบเสร็จแล้วเราก็อ่ะค่อยๆแกะว่าเราจะประมาณตรงนี้ นี่จะประมาณตรงนี้ เราอย่าติดเกินขอบ คือตอนนี้เราแค่ติด เราต้องดูอันนี้เป็นหลักสีคือจะบอกว่าตอนนี้น่าจะประมาณห้า ห้าโมง มันแถมฟ้ามืดด้วย มองไม่ค่อยเห็น อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เราติดละ แล้วเราก็ใช้มือลูบ นี่เราก็ใช้มือลูบ ลูบเพื่อให้สติกเกอร์มันแนบไปกับล้อ มาถูๆหน่อยก็ได้ พอเราถูแนบเสร็จละ เดี๋ยวเราก็ดึงออก รอดไม่รอด นี่ดึง นี่ นี่ ดึง นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาติดส่วนนี้ต่อ เช็ดฝุ่นหน่อย แป๊บหนึ่งฝุ่นก็มา อันนี้นั่งติดนั่นนอกบ้าน ฝุ่นมันก็จะเยอะๆหน่อย มาติดนี่ ข้างบนขอบในล้อ นี่ตัวหนังสือ เหมือนเดิมวิธีการเดิม คือก็เช็ดฝุ่นหน่อย หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะ เราก็เช็ดฝุ่นก่อนติดอีกครั้งหนึ่ง เสร็จเราก็อ่ะทับๆดูก่อนว่าเออมันอยู่ในลักษณะนี้ไหมอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้มันจะมีชิ้นส่วนสองชิ้น เราก็เอามาทับๆดูก่อน นี่จะเป็นประมาณนี้
Okay.
นี่ นี่เป็นประมาณนี้ แกะ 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 ต้องให้มันพอดีขอบนะ อย่าให้มันเกย ถ้ามันเกยขึ้นไปในล้อเดี๋ยวเวลาเราล้างทำความสะอาด เดี๋ยวสติ๊กเกอร์มันจะหลุด นี่ เอาต่อ นี่ แล้วนี่ ชิ้นส่วนต่อ ติดข้างๆคำว่า Grand Filano เหมือนเดิม พอแปะลงไปก็รูดๆหน่อย รูดๆ สติดสติ๊กเกอร์นี่ต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าถ้าใจร้อนนี่ไม่สวยเลย
Okay.
มันจะมีจุดเสีย เออ เราลืมไปเดี๋ยวเราต้องมาติดตรงนี้ต่อ นี่ ตรงนี้ นี่ ห้า หก จุด นี่ อ่ะ ทีนี้เราก็ติดเสร็จแล้ว ก็คือติดสลับสี นี่ ประมาณนี้ ล้อแรก <laughs> ยังเหลืออีก อืม เมื่อกี้ก็มาติดล้อหลังเพิ่ม อืม ดูล้อหลัง นี่ ล้อหลังมันมีตัวเนี้ยมาบัง ติดก็ติดลำบากนิดนึง แต่ว่าเออโอเค ดูโดยรวมก็สวยอยู่ นี่ นี่ อ่ะ ล้อหลัง สู้ๆ
A few moments later.
อ่ะ มันเหมือนเดิม แต่มาล้อเนี้ยมันจะมีจานดิส เวลาเราติดอ่ะ เนี่ย มันจะชอบติดมือนิดนึง ก็คือติดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกแหละ เราโฟกัสที่สติ๊กเกอร์ อันที่เป็นสีๆนะ ใสๆ ไม่ ไม่ต้องไปซีเรียส ชุดเมื่อวานคนละชุด เมื่อวานกว่าจะติดก็ประมาณห้าโมงเย็น แล้วมีฝนตกหนัก มืดด้วย <laughs> มองไม่เห็น เดี๋ยวกลัวติดแล้วจะไม่สวย จะบอกว่ามันติดลำบากตรงที่ว่า สติกเกอร์อ่ะมันจะมีเงาสะท้อน จนตรงนี้มันก็เป็นเงาเหมือนกัน คือเป็นอะไรที่ดูยากมาก เนี่ย อ่ะ อันนี้เหมือนกันเราจะติดด้านบน เหมือนกันคือตรงนี้ เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยมันทำให้ติดยากนิดนึงก็ไม่เป็นไรตามสภาพ อืม แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆกะ ค่อยๆกะไล่ๆมา แต่เราอย่าเพิ่งไปกดจนมันแน่นนะ เราแค่แบบ เอ้ย เกิดเราแบบไม่พอใจเราดึงออกได้อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย อ่ะ ลอกออก นี่ ลำบากนิดนึง เพราะว่ามันติดท่อ
นี่ติดแมว
คือ คือเรา คือเราจะไม่ถอดท่อออก เราจะติดแบบนี้ พอติดเสร็จเราก็รูด รูด คืออันนี้มันจะมองยากมาก เพราะว่ามันติดท่อเนี่ย สายตาต้องยาวเลยอะ มันลึก โอ้ย ลำบากนิดนึง เดี๋ยวเหลืออีกอึดใจนึง ติดยาก ติดยากตรงนี้นี่แหละ เมื่อกี้เราก็ติดเสร็จไปละ ตอนนี้เหลือแค่ตรงแกนๆเนี่ย อย่างเมื่อกี้ที่มันติดยากเพราะว่ามันน่าจะมีคราบอะไรบางอย่างที่มันลื่นๆอยู่ มันทำให้ติดยากด้วย เพราะว่าเวลาแบบรูดอย่างเงี้ย แล้วมันดึงนี่สติกเกอร์มันไม่แนบ เนี่ย มันเลยต้องใช้เวลารูดแล้วรูดอีก รูดแล้วรูดอีก เนี่ย นี่ในที่สุดก็ติดเสร็จ ประมาณว่าติดล้อเนี้ยกินเวลาไปสองสามรอบ